มะลิ มีสรรพคุณทางยา ที่สามารถช่วยบรรเทารักษาได้หลายอาการ ดอกมะลิมีรสหอมเย็น มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ ทำให้ชื่นใจ จิตใจชุ่มชื่น แก้อาการอ่อนเพลีย ชูกำลัง หากมีอาการนอนไม่หลับ ให้ใช้รากแห้งประมาณ 1-1.5 กรัม นำมาฝนกับน้ำรับประทาน ในทางสุคนธบำบัด หรือการบำบัดโดยใช้กลิ่นหอม จะใช้น้ำมันหอมระเหยของดอกมะลิ ในการกระตุ้นระบบประสาทสำหรับผู้ที่มีภาวะอ่อนล้าทางจิตใจ เฉื่อยชา อ่อนเพลีย ง่วง ช่วยปรับอารมณ์และสภาพสมดุลของจิตใจให้ดีขึ้น บรรเทาอาการปวดศีรษะ ความเครียด ความกลัว และช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ดอกสดนำมาตำให้ละเอียด ใช้พอกขมับ จะช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้ หรือจะใช้รากสดประมาณ 1-1.5 กรัม นำมาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นยาแก้ปวดศีรษะก็ได้เช่นกัน ช่วยแก้อาการปวดฟัน ด้วยการใช้รากสดนำมาทุบให้แหลก คั่วกับเหล้าจนร้อน ใช้พอกบริเวณที่ปวด หากปวดฟันผุ ให้ใช้รากมะลิตากแห้ง นำมาบดให้เป็นผง ผสมกับไข่แดงที่ต้มจนสุกแล้ว จนได้ยาที่เหนียวข้น ใช้ใส่รูฟันผุ ดอกและใบมีรสเผ็ดชุ่ม เป็นยาเย็น ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ใช้เป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ขับเหงื่อ ขับความชื้น แก้ไข้หวัดแดด ให้ใช้ดอกมะลิแห้ง 3 กรัม ใบชาเขียว 3 กรัม เมล็ดเฉาก๊วย 9 กรัม นำมารวมกันต้มกับน้ำรับประทาน ส่วนรากใช้ฝนกับน้ำเป็นยาแก้ร้อนใน ใบสดประมาณ 3-6 กรัม นำมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องอืดแน่น หรือจะใช้ดอกมะลิแห้ง 3 กรัม ใบชาเขียว 3 กรัม เมล็ดเฉาก๊วย 9 กรัม นำมารวมกันต้มกับน้ำ กินเป็นยาแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสียได้เช่นกัน ดอกสดและใบสดนำมาตำใช้เป็นยาทารักษาแผลเรื้อรัง ทาฝีหนอง ผิวหนังผื่นคัน เยื่อตาอักเสบ และแก้ปวดหูชั้นกลาง แผลโรคผิวหนังเรื้อรัง แก้ฟกช้ำ และบาดแผลได้ หรือใช้ใบสดนำมาตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำมันมะพร้าวใหม่ๆ นำไปลนไฟ ใช้ทารักษาแผลฝีผุพองได้เช่นกัน แก้กระดูกร้าว ฟกช้ำ ให้ใช้รากแห้ง 1.5 กรัม นำมาฝนกับเหล้ารับประทาน หรือจะใช้รากสดตำพอกแก้ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอกเนื่องจากการหกล้ม รากมีรสเผ็ดขม เป็นยาเย็น มีพิษเล็กน้อย ใช้เป็นยาชา ยาแก้ปวด โดยให้ใช้รากสดประมาณ 1-1.5 กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทานเป็นยาแก้ปวด ช่วยแก้หอบหืด หลอดลมอักเสบ ด้วยการใช้รากสด 1-1.5 กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน นอกจากนี้ยังสามารถใช้รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วย